130 บาท ดื่มได้ไม่อั้นที่โต๊ะแบบนี้ โคตรถูก อุ้ยหนามาก นี่ให้มาเป็นแบบนี้เลยอ่ะ อุ้ยน่ากินมาก โอ้ดูมันสุดยอดเลย
เนื้อนุ่มมาก
แก้มเนื้อทุกคนดูฉ่ำมา
นุ่ม
กคือถ้ามาร้านเนี้ยถ้ามีลิ้นก็คือต้องสั่งเลยนะ สั่งแบบนี้เลยนะ นุ่มขนาดที่ว่าใส่ฟันปลอมคิดว่าเคี้ยวได้อร่อยทุกอย่างเลยร้านเนี้ย ราคาไม่แพงด้วยเครื่องดื่มก็ดี อาหารก็ดี
อร่อยถูก
どうもどうもสวัสดีค่ะทุกคน
どうもどうも
มาพบกับเราสองคนอีกแล้วในช่องกินอยู่ดีนั่นเองนะคะ
kinyuud นะครับ
วันนี้กินอยู่ดีอย่างแน่นอนนะคะทำมาแบบว่าเปิดในร้านขนาดนี้
อันนี้
และก็ตั้งแต่เปิดเลยดีกว่า อันนี้เนี่ยคิดว่าทุกคนคงที่จะคุ้นหูคุ้นตากันอยู่แล้ว แต่ว่าวันนี้พิเศษตรงที่ว่าอันนี้คือเก๊กฮวยบูดแล้วก็เป็นไฮโบ
โอ้โห
คาคุไฮบอลนะคะเรียกว่าวิสกี้กับโซดาที่แบบถูกผสมมาเรียบร้อยแล้ว แล้วก็นี่คือน้ำแข็งแล้วก็กดปุ๊บที่โต๊ะแบบนี้ เธอ ตายแล้ว โอ้โห ใครใส่วิสกี้นะคะ ถูกใจอย่างแน่นอน มาในราคาเพียงแค่ 130 บาท ดื่มได้ไม่อั้นที่โต๊ะแบบนี้ ถ้าอยากรู้ดีขนาดไหน ไปชน
ไม่พอ
กว่าเนื้อย่างจะมาเมาซะก่อน
ไม่เป็นไรเก็บไฟเบอร์ก็ไม่อัง
เพราะไม่อั้นไง
ต้องดื่มใช่ดื่มก่อนดื่มก่อน
มิจิคิดว่าวันนี้มิจิจะดื่มกี่แก้วคะ
สองแก้
<laughs> นี่ก็2แก้วแล้วนะ มาแล้วทุกคน อันนี้คือลิ้นนะคะ อุ้ยหนามาก นี่ให้มาเป็นแบบนี้เลยอ่ะ ปกติเนี่ยเขาจะหั่นมาบางๆใช่ป่ะ อันนี้ไม่จ้ะ
ใช่
มิจิบอกอันนี้เป็นแบบรุ่นแบบนุ่มมาก เขาเลยให้มาหนาแบบนี้ เราขึ้นมาอย่างนี้เลยเหรอ
ใช่ขึ้นเลย
สุดยอดไป
โอ้
ว้าวหมูใหญ่มาก เดี๋ยวย่างไปเดี๋ยวพอเริ่มสุกๆนะคะ เขาจะมีกรรไกรแล้วก็ตัดๆนั่นเองค่ะ เดี๋ยวไปดูกันว่าจะนุ่มอย่างที่เขาบอกหรือเปล่าแต่สุดยอดมาก แต่ระหว่างที่รอลิ้น ไม่นั่งรอเฉยๆ นี่เราสั่งนี้มา อันนี้เป็นเนื้อทุกคนแล้วดูยังแบบยังเป็นแบบดิบแบบนี้เห็นป่ะ
ยง ใช่เนื้อดิบนะครับ
อันนี้เบิร์นมาแล้วนิดหน่อยนะคะ แต่ว่ายังแบบกึ่งดิบอยู่เลยแล้วกินกับไข่ดิบแบบนี้ เป็น feel เหมือนยุกเกะนะ
อืม ใช่
โอ้โห กินแบบนี้เลย
กินกับ ไข่ดิบ
อิตาดาคิมัสอุ้ยฉ่ำๆฉ่ำๆ
เป็นยังไงครับ
หวานมาก เนื้อนุ่มมาก โหอร่อยมาก ไม่ต้องย่างเลยอ่ะ ขออีกชิ้นหนึ่งนะ เอาให้ฉ่ำ
อันนี้อร่อยจริงๆแน่
ๆอีกชิ้นหนึ่ง
ๆจบไหมจบไหม
อร่อย ชอบมาก เอาจริงๆอันนี้เนี่ยน่าจะได้สักประมาณ5 จานได้ แต่ว่าเข้ามาก เก๊กฮวยบูด อันนี้คือ highball นะคะหลายๆคนชอบถามกิ๊กว่ากิ๊กดื่มอะไรกิ๊กดื่ม highball นะคะก็คือจะเป็นวิสกี้แล้วก็จะเป็นโซดานะคะหรือว่าทางสั่งนั่นแหละอ่ะกลับนี่ก่อนนะจ๊ะเดี๋ยวจะไหม้เอานะจ๊ะ
うん、そう言おうと思ってたよ。
ควันมาแล้วนะจ๊ะควันมาแล้ว
OK。
อ่ะเสร็จแล้วคุยต่อ
OK。
เลียวว่ะ เพราะฉะนั้นใครชอบวิสกี้นะคะแนะนำมากต้องบอกก่อนว่าแต่ละร้านนะจะไม่เหมือนกันพอมีเครื่องแบบเนี้ยใช่ป่ะมีเครื่องแบบนี้ก็จริงแต่ว่าบางร้านเขาก็จะเป็นโชจูบางร้านก็จะเป็นเบียร์บางร้านก็จะเป็นวิสกี้เพราะฉะนั้นก็เลือกได้แต่ว่าถ้าไม่รู้ว่าเอาแล้วร้านไหนมันเป็นยังไงดูในช่องกินอยู่ดีนะจ๊ะเพราะว่า เราไปหมดเกือบทุกร้านเลยเบียร์ก็ไปโชจูก็ไปวิสกี้ก็ไปอะไรบอกได้เลยว่าอะไรฉันก็ดื่มแต่ถ้าสายถนัดก็ต้องวิสกี้โซดาใครดื่มวิสกี้โซดามาประชันกันหน่อยสิ
やばい。ดื่มดื่มดื่ม
อ๋อคนนี้เขาอยากดื่มด้วย อ๋อ
รออยู่อันนี้หนักมากหนักมาก
เขาเป็นคนไทยอย่างเดียวอะเนาะ โอ้โหหนักมากอ่ะกินกินกิน อันนี้คือแบบมิจิไม่ได้กินอะไรเลยนะมิจิหมดไปนี่แก้ว3แล้วนะคิดว่าวันนี้มิจิจะดื่มกี่แก้วคะ
สองแก้ว
โอ้ย
ยา ตอนนี้ครึ่งแก้ว
ครึ่งแก้ว
2.5
2.5
2.5แก้ว
ถูกอะเนาะ อยากเห็นอันนี้มากว่ามันจะแบบนี้มันชิ้นใหญ่มาก
อันนี้ใจเย็นๆใจเย็นๆ
ไปย่างรอให้สุกก่อน อุ้ยได้แล้วทุกคน ชิ้นใหญ่มากหลังจากนี้เราก็จะทำการตัดนะคะใช้กรรไกรตัด
ชิ้นใหญ่ ผัด
อุ้ยนุ่มมากอะ
อุ้ย อุ้ย
ว้าวสุดยอดอุ้ยน่ากินมาก
ว้าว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 
อุ้ยน่ากินมาก โอ้โหทุกคนดูอันนี้คือลิ้นนะคะ ตัดง่ายมากโหเลิศว่ะ
สุดยอด
โอ้สุดยอด โอ้ โอ้โหลิ้นเรียบร้อย
ได้แล้ว
ชิ้นใหญ่มากอันนี้นี่ขนาดหั่นแล้วนะคะทุกคน
ชิ้นใหญ่ แต่อันนี้เรียกว่าทำโมโตะ เนี่ย ข้างในนะครับเราก็ไขมันเยอะนุ่มแน่นอน
นุ่มแน่นอน โอ้โหให้ทุกคนดูมือยกนี่แล้วยกแก้วแล้ว
อืม
นิ่มปะ
โอ้
โอ้โหโอ้โห
ลิงละลาย
ลิ้นละลายเลยเหรอ อือหือคุ้มสุดเลยวันนี้
อร่อยมา
จริงเหรอ
ก อร่อยมากจริงๆ
สุดยอดใหญ่มากเอาชิ้นนี้แหละดูนี่ มันหนาเลยนะคะดูโอ้ลุย ชิ้นใหญ่มาก โอ้ สุดยอด
เข้าใจไหมเข้าใจไหม
มีเรื่องอะไรของจริง กัดแบบมันขาดเลยอ่ะสุดยอดเลยเนาะ
ใช่ไหม
อยากให้สั่งมากคือถ้ามาร้านเนี้ยถ้ามีลิ้นก็คือต้องสั่งเลยนะสั่งแบบนี้เลยนะ คือเนี่ย กัดขาดหมดแล้วคือเอาเป็นว่านุ่มขนาดที่ว่าใส่ฟันปลอมคิดว่าเคี้ยวได้จริง เข้ากันเนาะ <laughs> สุดยอดอร่อยมากคนญี่ปุ่นนะคะลิ้นนะคะเขาจะกินกับนี่เลยกินกับพวกเลมอนแล้วก็หรือว่าใครจะกินกับเกลือหรือว่าพริกไทยก็ได้นะแต่กิ๊กแบบ ว่าเลมอนเนี่ยแหละเข้ากันแหละ ไป ตอนนี้เนื้อมาแล้วนะคะเต็มโต๊ะเลยเริ่มจากอันนี้อะไรมิจิ
โจคาราบิคาราบิดีดี
อ๋อนี่คารุบิอันนี้ดีดีแล้วเนี่ย
ดีดีแต่อันนี้ดีสุด
มันยังมีดีสุดอีกเหรอ
ตกจอวากิวคาราบิ
ดีเนี่ยมันต้องมีดีกว่า
ใช่อันนี้ดีที่สุดอันนี้แกหนัว
อ๋อแก้มเนื้ออ๋อคนละส่วนกัน
ใช่
เมื่อกี้กิน อะไรนะลิ้นไปหมดแล้วจ้าอร่อยมาก
ใช่ปะ ดีที่สุดก่อน
อันนี้ที่สุดก่อน ได้
โห
น่ากินมาก
น่ากินมาก
อันนี้เป็นแบบดีที่สุดนะคะ
ดีที่สุด
ข้างๆเป็นแบบดีๆโหแค่นี้ก็โอเคแล้วนะเนี่ย
กินได้แล้ว
ไปกินเลยลุยมิจิ กินแบบนี้เลยเหรอ โอ้เป็นไง
นุ่มมาก
โอ้โหเสียงฟ้าร้อง ข้างนอกฝนตกนะคะทุกคน แต่เราไม่เป็นไรเราอยู่ในร้านเราไม่ซีเรียส
ใช่
เราค่อยๆกินฝนหยุดแล้วฝนหยุดเราค่อยกลับบ้านนะมิจิ สรุปคืนนี้ไม่หยุดทุกคนช่วยคอมเมนต์มาหน่อยว่า มิจิมันกินไปแล้วกี่แก้ว และทุกคนคิดว่าวันนี้มิจิจะดื่มได้ทั้งหมดกี่แก้ว แขนมาแล้วลูก ไม่มีอะไรจ้ะ
รออยู่รออยู่รออยู่
อ๋อรออยู่นะจ้าโอเคขอประทานอภัย
ใช่
โอ
โอ้
โห ตอนนี้สายดื่มนะคะเปลี่ยนไม้แล้วนะคะ
ไม่เป็นไรพรุ่งนี้
ทำงานค่ะ
ทำงานครับ
<laughs> ไม่ทำงานค่ะไม่ได้หยุด อันนี้ก็น่ากินนะเร็วๆกลับ โอ้โหดูมันสุดยอดเลย
เงินนุ่มมาก โอเค
กินกับผักทุกคน พอดูทรงแล้วแบบโอ้โหดูมันดิ สุดยอดอันนี้เป็นแบบดีที่สุดนะคะ
ใช่อันนี้ดีที่สุด
อุ้ยชิ้นหนามากเลยนะ
ใช่
ดูดิ
ถ้านัวนะถ้าบางๆก็
ติด
ยางก็ไม่ก็อร่อย
เนื้อที่แบบร้านไหนแบบบางๆมากๆนะบอกตรงเลยว่ากิ๊กอะกับมิจินะคะไม่ชอบเพราะว่า แค่ย่างมันก็ติดเตาไปหมดแล้วเนาะ
ใช่
เนื้อดีนะคะต้องหนา คือเหมือนกับว่าร้านต้องแบบมั่นใจว่าเนื้อนิ่มอะแล้วก็หั่นหนาได้ ชอบอะ โอ้ นุ่มมาก
ใช่ไหม
นุ่มแบบ ขาดเลยอ่ะ ตั้งแต่กินมาเนาะร้านนี้รู้สึกว่าอร่อยทุกอย่างอร่อยตั้งแต่ที่เนื้อดิบเมื่อกี้นะคะที่กินกับไข่แล้วก็จะมากินนั่นลิ้นก็อร่อยและอันนี้คือแบบนุ่มมาก
เนื้อดิบติดใจนะ
เนื้อดิบคือจานหนึ่งไม่จีกินไปชิ้นเดียวนอกนั้นกินกันหมดเลย <laughs> แต่มันอร่อยแล้วลิ้นก็คือประทับใจแล้วอันนี้ก็คืออร่อยมากอร่อยทุกอย่างเลยอยากให้มามากเครื่องดื่มก็คือแบบโคตรถูก เอาลิ้นหน่อยจ้ะ
แต่ต้องสั่งเป็นบุฟเฟ่ต์นะ
จริงๆแบบว่าแก้วเดียวมันก็ราคาใกล้บุฟเฟ่ต์นะคะน้ำแข็งก็ไม่ใส่ด้วยกู
โอ้
ไป
โห
อันนี้ก็เป็นคารูบีเหมือนกันนะคะทุกคน
คาราบีแต่อันนี้คาราบีดีนะครับ
อันนี้เป็นแบบดีเมื่อกี้ดีพิเศษ
เดี๋ยว อันนี้น้ำ
มี
จิ้ม
หลายดีเหลือเกิน
เนื้อสด
ใช่น้ำจิ้มเนื้อสดเพราะว่าเขาจะมีไข่ด้วยไงเราก็เลยแบบว่า
ใช่ รู้สึกว่าอร่อยแน่นอน
เธอไม่ต้องเก็บอร่อย เราเก็บน้ำจิ้มไว้ทุกอย่างอะไรที่อร่อยเราก็เก็บไว้ มันเข้ากันนะ ขึ้นสวรรค์ไปแล้ว อร่อยไหมเล่า เป็นยังไงอะน่ะ
ทุกคนที่
อร่อยคนดูฟังหน่อยดู
อร่อยหรือไม่อร่อย
<laughs>
เขียนคอมเมนต์เป็นไม่จิตวันนี้ไม่บอก
ตาบอกแล้วค่ะตาบอกแล้ว มันกินกี่แก้วแล้ววะเนี่ยเริ่มห่วงแล้วเนี่ย
ไม่เป็นนะวันนี้บุฟเฟ่ ไม่ต้องเกลียด ราคาเท่ากัน
อันนี้เป็นเมนูแก้มเนื้อนะคะทุกคน
ได้เลย เนี่ย อันนี้ใส่น้ำจิ้ม
กินไม่ค่อยได้กินแก้มเนื้อเท่าไหร่นะปกติก็จะกินแต่แก้มหมูนะ
แต่ไม่คนนี้ใช่กินครั้งแรก
ใช่ปะ
อันนี้ก็นุ่มอร่อย
เออ
แล้วก็ นิ่ม ยังไงก็เข้ากันกับเด็กไว้เลย
แล้ว อันนี้ของจริงนะภาษาไทยที่เขาบอกว่าข้าวคำน้ำทีนี่คือของจริง
อร่อยอร่อย
แก้มเนื้อทุกคนดู ฉ่ำมา
นุ่ม
กกินเถอะ แก้มเนื้อนะคะ อร่อยมากเลยอ่ะ
นุ่มนุ่ม ใช่ไหม
ไม่เคยกินอ่ะมันมีความแบบนุ่มแต่เหมือนแบบแทรกเอ็นนิดๆอ่ะ
อืม
มันน้อยอร่อยทุกอย่างเลยร้านเนี้ยรู้สึกว่าราคาไม่แพงด้วยเครื่องดื่มก็ดีอาหารก็ดีและร้านนี้นะคะมีหมูด้วยใครที่ชอบกินหมูนะคะก็สามารถมาได้แต่ถ้าใครกินเนื้ออย่างเราสองคนไม่ผิดหวังแนะนำกิ๊กสัญญาเลยว่าเดี๋ยวกิ๊กจะมาบ่อยๆเพราะว่าไม่ไกลจากบ้านนะคะ
<laughs>
โอ้ยอร่อยมากเลยเนาะ
อร่อย ดีนะ
แต่ตรงแก้มหมูดีตรงที่แบบไม่ต้องรอให้สุกมากนะคะทุกคนเนี่ยประมาณเนี้ยเห็นปะ แดงนิดๆอะไรเงี้ยก็คือกินได้แล้วนะแต่ถ้าใครชอบแบบสุกๆอะไรเงี้ยก็แบบสามารถที่จะกลับอีกครั้งหนึ่งอะไรเงี้ยก็ได้แต่สำหรับกิ๊กก็คือ ประมาณนี้อะ ประมาณนี้ของกิ๊กอะ ไปแล้วจ้ะกินแล้วจ้ะไม่ไหว มาแล้วจ้า อร่อยขนาดไหนจานสอง อร่อยเนาะ
อร่อยนะ อร่อย two นิ่ม
อะไรถูก อันนั้นหรือว่าอันนี้
อันนี้ถูกสุด
อันนั้นถูกสุด โอ้ทุกคนไม่จิ้มดื่มไม่อั้นเลยว่ะคุ้มมาก
ใช่ไม่ได้นะ ดูไม่ยัง
ช่วยไม่ได้จ้าแต่ตอนนี้คือ ฉันอยากได้อันนี้ อร่อยมากกิ๊กไม่ใช่ถามเอาอะไรบ้างกิ๊กบอกเอาอันนี้อีกจานหนึ่ง กิ๊กเป็นคนที่ถ้ากิ๊กชอบอะไรนะ กิ๊กก็ไม่ค่อยเปลี่ยนกิ๊กก็จะชอบอยู่แบบนั้น อร่อยมากแนะนำมาก โอ้โหไม่จีสั่งอะไรมาวะเนี่ย
ซุปปู
วันนี้ซุปเหรอเนี่ย
ซุปปู
ถ้วยใหญ่มากเลยนะร้อนแบบผุดๆๆเลยนะกินได้เหรอ
ป กินได้สิ ありがとうございます
โอ้ดีมากนี่ทุกคนแล้วแบบนี่นอกจากไอ้ที่ดื่มจะถูกแล้วป่ะทุกคนดูนู่นน้ำแข็ง
ใช่
น้ำแข็งฟรีนะจ๊ะ
น้ำแข็งฟรี
น้ำแข็งฟรีนะจ๊ะดูสิ
แล้วแต่ถ้าน้ำแข็งไม่พอก็ ดื่มไม่ได้
เติมได้
โอ้ยเร็วจังเร็วจัง
ไม่จีกี่แก้วแล้ววะทุกคน
สอง
ยังสองอยู่อะ
ใช่
เมาไม่เมาอะคิดดูอะกินไปขนาดนี้บอกตัวเองดื่มสองแก้ว อันนี้เป็นซุปเผ็ดนะคะ
เนี่ยน่ากินมาก
ผักแบบแน่นเครื่องแน่นมากเลยทุกคนดูนี่ อุ้ยมีทั้งไข่มีทั้งผักอะไรไม่รู้เต็มไปหมดเขาเรียกว่าเป็นกับแกล้มแก้แห้งนะคะ
อร่อยนุปะ
<laughs> ร้อนไหมเมื่อกี้แบบเดือดผุดมากเลยนะ
กินซุปด้วย
โอ้โหร้อน <laughs> ไหลสะดุ้ง ร้อนไม่ไหวแล้วจ้ะ
ร้อนร้อน
ร้อนไม่ไหวแล้วจ้ะ โอ้โหตื่นเลยฟื้นคืนชีพ
อร่อยแล้วก็ดื่มอันนี้
คุ้มไหม
คุ้มสิ เดี๋ยวที่สองนะ
อันนี้ยังแก้วสองอยู่ปะเนี่ย
เดี๋ยวสองหนึ่งสองสามสี่ห้าเหมือนกันทั้งหมดเดี๋ยวที่สอง
ตั้งแต่สองไปก็คือนับสองหมด
ใช่ ทุกคนเหมือนกัน
ซุปเผ็ดๆร้อนๆแบบนี้นะคะข้อดีคือ เราสามารถดื่มได้อีก <laughs> เราสามารถดื่มได้แบบว่า
คุ้มนะ ใช่
เฮ้ยลื่นคอแบบสบายชิลมากอะไรอย่างเงี้ยอยากให้มามากร้านนี้มีชื่อว่าโตเกียวบีนนั่นเองนะคะตอนนี้กิ๊กกับมิจินะคะมาที่สาขาทัจิกาวะนั่งรถไฟจากชินจูกุมาประมาณ30นาที
ね
ลงสถานีทัจิกาวะนะคะแล้วก็เดินมาประมาณ5นาที พอถึงร้านแล้วหาง่ายไม่แน่ใจว่ามีสาขาอื่นหรือเปล่านะแต่ว่าสาขาที่เรามาเนี่ยเครื่องอันนี้เนี่ยจะเป็นวิสกี้โซดาแต่ที่สำคัญอาหารดีมากที่นี่มีอยู่ประมาณ
ใช่
5-6 โต๊ะนะคะก็แนะนำว่าให้มาเร็วๆใครที่มีเด็กๆมาด้วยก็จะต้องอาจจะต้องระวังหน่อยเพราะว่าร้านนี้ สูบบุหรี่ได้นั่นเองนะคะโอเค สำหรับวันนี้ เลยแล้ว เป็นผู้หญิงเรียบร้อยเนาะ อยู่ทำไมอะน่ะไปดูคลิปต่อไปได้แล้วสำหรับวันนี้ฉันขอไปกินข้าวแล้วขอไปดื่มก่อนเป็นตัวแทนทุกคนหรือว่าใครกำลังดื่มอยู่ชนแก้ว ปิดคลิปไปแล้วนะมิจิอะไรเนี่ยกลับมาทำไมเนี่ย
ให้ฟรี
ทางร้านทุกคนทางร้านนะเขาให้ไอศกรีมฟรีอ่ะน่ารักมาก ดีไหมให้มาคนร้าน ใจดีนะ